สวัสดีครับ ผมปราโมทนะครับ จาก หนึ่งหกแปด lovecar นะครับ วันนี้จะพามาชม การพ่นกันสนิมซิก้ากาดหกสองศูนย์ของทางร้านเรานะครับ นี่คือสภาพรถของลูกค้าตอนมาทีแรกนะครับ เราจะทำการล้างขัดถูนะครับ กัดสนิมขัดสนิมออกนะครับ ก่อนที่จะทำการลงน้ำยาซิก้ากาดนะครับ น้ำยาซิก้ากาดของเรานะฮะตัวนี้จะไม่ฟุ้งไม่เหนียวเหนอะหนะไม่มีกลิ่นเหม็นนะฮะไม่เพิ่มน้ำหนักรถนะครับ พ่นทุกส่วนใต้ท้องรถครับ ป้องกันการเกิดสนิมนะฮะ ตัวนี้หลังจากพ่นเสร็จแล้วนะครับ จะให้สีดำด้านนะฮะ สวยงาม สิบห้า นาทีนี่แห้งแล้วนะฮะ กระปกยากนะครับ แต่ล้างออกง่ายมากนะฮะ ตัวนี้แข็งแรงทนทานนะครับ หลังจากพ่นไปแล้วนะฮะเรามีการดูแลซ่อมบำรุงให้ จากการใช้งานนะฮะมีการแตกลอกล่อนหรือว่ามีสนิมขึ้นมาตรงไหน เราจะจัดการให้หมดนะครับพ่นน้ำยาเติม ให้ใหม่นะฮะทุกๆหกเดือนนะครับ ตลอดระยะเวลาการรับประกันนะฮะถ้าลูกค้าสนใจก็ร้านเราอยู่ถนนบางนาตราดฝั่งขาออกกมยี่สิบแปดนะครับ ติดเมกะโฮมนะฮะ ขอบคุณครับผม